กรอบคัก สวัสดีจ้าพี่น้อง สาวต่ายมารีวิวบ้านตามคำขอจ้าพี่น้อง ตรงนี้จะเป็นสนามเด็กเล่นเนาะ มองออกมาจากระเบียงบ้าน ก็จะมองเห็นสนามเด็กเล่น เห็นช็อป ใกล้ๆ ช็อปขายของจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นห้องรับแขกจ้ะ อันนี้เป็นห้องครัวจ้ะพี่น้อง ห้องครัวก็บ่ได้ใหญ่หลายเนาะ แต่ก็พอดีเฮ็ดครัวจ้ะ อันนี้เป็นห้องนอน ห้องนอนมีสามห้องนอนจ้ะพี่น้อง อันนี้วิวจากห้องนอนใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ น้ำลายแตกพี่น้องจ๋า สวัสดีพี่น้องป้องปายบ้านเฮาสู่ผู้สู่คน มาพ้อกับสาวต่ายสาวอุดรนครพนมกับพี่น้อง สาวต่ายรีวิวบ้านย้ายมาจากข้างล่างพี่น้อง ขึ้นมาเทิงเขาอีกหลังหนึ่งเนาะ เป็นคล้ายๆ อพาร์ตเมนต์พี่น้องจ๋า สามห้องนอน ดีอยู่จ้ะพี่น้อง ดีสำหรับเด็กน้อย มีสนามเด็กเล่นข้างบ้าน หมูกรอบพี่น้องจ๋า สนามเด็กเล่นข้างบ้าน ป๊าด หมูกรอบพี่น้อง ส้มตำเผ็ดๆ ขนมจีนพี่น้องนะ เดี๋ยวค่อยขนมจีน เอาหมูกรอบก่อน น้ำลายแตก ยืดจือพี่น้อง กรอบคัก จบ เอาตลับ ขนมจีนแก้เผ็ด หมูกรอบนะ กรอบ เด็กน้อยบ่ทันเลิกเรียนจ้ะพี่น้องจ๋า กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบอ่อนดีอยู่จ้ะ
Mommy,
Yes, darling.
I'm going to go toilet.
โอเค Come here. มีแก่มีอ่อนพี่น้อง ไปรับคิมมี่เพิ่งมาพี่น้อง กลับมาไปรับคิมมี่เที่ยงครึ่ง แซ่บคัก แซ่บอีหลีจ้ะ ขนมจีนพี่น้อง ข้าวเลยฮะ เส้นใหญ่ๆ เขาจะเอามาแต่เมืองไทยอ่ะ ขนมจีน ใส่กระเป๋าเดินทางมา เสียงรถบัสพี่น้องจ้ะ รถบัสก็ขี่บ่ได้เสียตังค์จ่ายค่ารถบัสเลยพี่น้อง รถบัสที่ว่าทั่วภูเขาขี่ฟรีเบิด ขี่ไปไสก็ได้ ขี่รอบเขานะจ๊ะ โอ้ แซ่บคัก บ่ได้กินหมูกรอบโดน ขนาดมีข้าวปุ้นแก้เผ็ด เสียงบัสพี่น้อง มาทุก 20 นาที โซอีก็ขี่รถบัส ขี่รถบัสไปโรงเรียนเอง ขี่รถบัสมาเอง ปลอดภัยพี่น้อง รถรับส่งนักเรียนโดยเฉพาะ มีคนดูแลพร้อม ค่ะ ขนมจีนพี่น้องพอดี มีขนมจีนไว้แก้เผ็ด
Yeah.
กินไปนำ เบิ่งวิวภูเขาไปนำพี่น้อง <laughs> แซ่บหลาย กินเบิดแล้วแม่ หมูกรอบก็ได้ น้ำบักขาม เขาใส่บักขามเปียก คั้นน้ำบักขามเปียกใส่เอาทางในให้พร้อม แต่ว่าใส่น้ำมะขามเปียกเพราะมันแซ่บ มันหอมดี ครับ ครับครับ พี่น้องจ๋า
Mommy, I'm not touch my hand. Okay?
แกงเลยพี่น้องจ๋า แก เสียดาย แก เออ มันแกเบิดเนาะเนี่ย เบิด ตำหุ่ง แน่นในตัวนี้แม่ตำหุ่ง ว่ามันตำนิดหน่อยตำหลาย เส้นมันน้อยเนาะ
It's okay.
เส้นมันน้อยมันเลยแน่นใน กองน้อยๆ แล้ว แน่นเลย กองเขาน้อยขาแม่
Okay.
นั่นอันตัน
Yum.
<laughs> พี่น้องจ๋า
Yummy.
ขนมจีนคือสิบ่ได้กินเบิด หลายโพด
Okay.
ต้มหน่อยๆ หลาย แค่ระบุ เผ็ดแซ่บ พี่น้อง นัว นัวเป็นแบบ เบิด เหลือแต่บักพริกก็บ่กินเลย <laughs> แต่ หมูเลย ไปหา อ่ะ แซ่บ พี่น้องจ๋า มา เลยเนาะ โอ้ย จะแม่นขนมจีนมัน เฮาบ่ได้หยอดน้ำปลาใส่ กินเฮาหยอดน้ำปลาใส่ เพราะมันสิมื่นคอกว่านี้เนาะพี่น้องจ๋า อ่ะพี่น้องจ๋า ไปละ เบิดละกะสิลาพี่ลาน้องไปแล้ว ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมสาวต่าย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวต่ายด้วยพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อน เจอกันมื้อหน้า วันหน้า วันหลัง บ๊ายบายจ้ะ